วันนี้เป็นยังไง เทคนิคขั้นเทพกับเจฟฟี่ไง
ฟี่
เป็นยังไงสำหรับวันนี้เป็นเทคนิคอะไรเจฟฟี่
The Mask Singer
เป็นยังไงดูเลยว่าเทคนิค The Mask Singer ขั้นเทพเป็นไงไป
มาเปิดมาก็ปูบะนี่คือของที่ต้องมีก็เป็น อย่างน้อยมันต้องมี2ใบนี้โอเคไหม
เออ
ลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บสไตล์นะสไตล์
สไตล์
สไตล์สไตล์เจเนเรชั่น ทิ้งหน้าเหมือนแวนเพื่ออะไรไหม
เพื่ออะไร
สตาร์ฮิต
ไอ้เชี่ย
เราไตเป็นตัวนี้ไงเห็นไหม
อันนี้คือตัวเปิดเหรอ
ตัวเปิด
แล้วตัวเปิดแบบสมมติถ้าเกิดว่าเป็นตัวเปิดหน้ากากจากกัวได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะเราจะมาดูกันเนี่ย มาเปิดเป็นตัวนี้ไงเทคตัวนี้ก่อนเปิดโซ่ก่อนนะบวก-0โอเค
<laughs> ไอ้เชี่ย
ที่เทคแวนเนี่ยคอออกมาตัวหนึ่งเลยนะ
เราจะคอตัวไหนสำหรับเทคแวน
เราก็คอเป็น PG ก็ได้คอ PG ลงไป ปุ๊บ
PG
ทีPG บวก3บวก5,000ใช่ไหมลบบวกตัวก็ลบบวกแวนที่เหลือบวก5ไง ใช้ตัวนี้ว่ะ เก็บว่ะ
เก็บ3
เก็บ3เข้าไปปุ๊บ
เพื่อ
ลบบวกแวนเหลือ4ง่ายขึ้นละ
เพราะตัวนี้สามารถเลือก unit ตัวหนึ่งลบโหวตได้ แล้วก็บวก vanguard 3,000 ด้วย และเหตุผลที่
ถูกต้อง
call PG ทำไมเราถึง call PG ลงมา
คือจะเป็นอันนี้ก็ได้จะเป็น PG ก็ได้ขอให้มีเด้งขึ้นมือตอนจบเทิร์น
ถ้าเป็นเหตุของ PG ก็คือมันบอกว่าโหวต3มันเด้งขึ้นได้นั่นเองเราเลยจะ call มาเพราะอย่างน้อย
ใช่
deck นี้เราใส่ trigger โหวตมาไง ถ้าว่า deck ถ้าอยากรู้ว่า deck profile เป็นยังไงก็รอดูเอาแต่ถ้าใครรอไม่ได้ไปดูช่อง
โอเค
ภูเทพซ่า
ไป
มาต่อ
ที่เราก็คอมาตัวเตียงแรงก็เป็น ไปนี้ก็ได้
เพราะตัวนี้มันบอกว่าถ้าได้ โหวตหนึ่งปุ๊บเราบายหลุมใบหนึ่งมันจะบวก5,000ซึ่งโคตรเก่งแรงด้วยเป็นยังไงต่อ
ถูกต้อง เป็นไงเราก็ตีเลยไง
เอาแวนซัดทุกครั้งใช่ไหม
แวนซัดทุกครั้งเด็กนี้แวนซัดก่อนหรือถ้าใครมันน่าว่าจะบวช3อย่างนี้ก่อนก็ได้ตีข้างไปปุ๊บ ได้ บวก1
<coughs> เพราะว่า trigger บวก1ยังไงล่ะ
ถูกต้องที่สุด
โหวต 3 เป็นไง
บวก 3ตอนนี้ตัวนี้บวก5,000อันนี้บายไป ปุ๊บ บวก5,000
บวก5,000
ตอนนี้มีเทคเด้งขึ้นมือละ
ฮะ
ตัวนี้ ลุก
งัดได้
โอ้ว้าว
เก่งไหมอีกได้หนึ่งวะ
เอาอีก บวก1 เป็นไง
เท่ากับบวก4 แล้วตอนนี้เทค
บวก 4ทีแวนติด
ตัวนี้ติดแล้ว
เราจิ้ม5,000 2ตัว นี่5,000ปุ๊บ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 5,000
สองตัวนี้มีพาว 5,000
มี 5,000ละ ทีปุ๊บ นี่ก็บวกไป แถวนี้ก็คือบวกตัวนี้บวก4ไงบวก5,000ปุ๊บตัวนี้บวก3บวก5,000ปุ๊บแถวนี้บวก10,000เมื่อกี้บวกไปบวก15,000 15บวก15,000เท่าไหร่พี่เดีย
15บวก15,000 30,000ไง
30,000
ตีแวน
ตีข้าง
เฮ้ยเชี่ย
<laughs> ตีแวนฮิตเทคฮิตจั่วฮิตจั่ว
ตัวนี้คือถ้ามันฮิตมันจั่วหนึ่งด้วยเพิ่มมือของเราด้วย
จั่วไปปุ๊บ
ปึ๊บ
ทีนี้ นี่ปุ๊บ ตอนนี้16เทคมันบวก5,000
อ่า
21
อ่าฮะ
บวกแวน5,000 26
อ่า เป็นไง
เมื่อกี้ trigger ป่ะ2 trig ว่ะ
ใช่
36
อ่า
ปึ้ง
เสร็จ
โห
ปุ๊บเรายังจำเทคตัวนี้ได้ใช่ไหมที่เทคบอกว่าถ้าโหวตสีปุ๊บมันจะชี้ unit
ใช่
2ตัวบวก5,000แล้วก็ตายจั่ว
ตายแต่ว่าเทคพระจันทร์ตัวนี้จากตายขึ้นมือ
ได้จั่วอยู่ดีว่ะเทคนิคไง
ตัวนี้จากตาย
ขึ้นมือ
จั่วปุ๊บปุ๊บ
แล้วเราก็จั่ว2ไงเพราะว่าเทคยังอยู่
จั่ว 2 ปุ๊บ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 นี่คือมือที่เราได้คือนี้ จาก
มือ
แบบสมมติยังไม่มีคุณก็จะได้มือเท่านี้มา
ประมาณนั้นประมาณนั้น
สมมติมีอยู่แล้วก็เป็นมืออย่างนี้ สมมติว่า โชคคนดีมือก็คนจะเป็นอย่างนี้
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริงอ่ะต่อ combo อื่นเป็นยังไงครับ combo อื่น
จริง ทีนี้ มีอีก ก็คือสมมุติว่า เราก็เอา PG ประกาศเล่นเลย PG ปุ๊บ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 เทคอันนี้ก็เก็บ3เข้าไปที่เทคสิ่งที่เราควรเก็บ
กา PG เล่นไป
มากๆเลยคือใบนี้ ใบนี้เราควรเก็บมากๆใบนี้
นี่ อ้าวมันเล่นยังไงตัวนี้
มันเอาไว้ประกวดที่คิดปุ๊บมันจะหาประกวดสำเร็จมันจะหาตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ search เป็น
PG ว่ะ
PG หรือไม่ สมมติว่า PG ไม่มี คุณจะ search เป็นนี้เอามาปุ๊บ สมมติมีช่องว่างช่องก็คอไปเทคตัวนี้ติด คว่ำเปิดปุ๊บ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 
ปุ๊บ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 
เอา
เปิดเจอ PG ว่ะ
เปิด PG วะ <laughs> เอา PG ขึ้นมือ
อ่า
เป็นไงมันเอาโหวตประกวดได้ขึ้นมือ
ใช่
ก็คือ นี่ ก็เด้ง
อ่า
ก็เก็บไว้คนเก็บไว้ก็ปุ๊บ
อืม
เทค PG ปุ๊บจบ turn เด้งก็ประกวดปุ๊บเด้ง Infinity PG
ก็คือ list อันนี้ combo นี้จะเป็น combo ในการเอา PG ขึ้นมาจะเป็นส่วนใหญ่เป็นการ
ใช่
ป้องกัน
ใช่ list นี้ในการป้องกันแต่ก็ไม่ลืมในการโจมตีด้วยเพราะเราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเล่นซะส่วนใหญ่มันจะบวก 5,000 5,000 ได้จั่ว
โอ้โห อ่า แต่ถ้าบอร์ดเพื่อนมีเยอะเกินไปก็จะเป็นหน้ากากอะไรเจ็บ
หน้ากาก
<laughs> เชียนี่นั่นเองก็เป็นหน้ากากตัวนี้มันกวาดแถวหน้าได้ก็
ใช่
ถ้าเราแบบมี combo เหมือนเมื่อกี้ลงมาแล้วเราแบบบวก5,000เรื่อยๆแถวหน้ามันจะบวก2,000ตามตัวมันแล้วก็หน้ากากมังกรที่เป็นสีแดงเมื่อกี้ด้วยซึ่งมันทำให้แถวหน้าตีแรงมาก
ตีแบบ โคตรพ่อแม่แรง
แต่มีอย่างเดียวที่เดอะแมนกระจอก
อะไรครับ
จีการ์ด
<laughs> จิกาด
<laughs> ก็ยังมี combo อะไรไหมเจ๊บ
นี่ มี
จัดมา
นี่
อ่ะทำยังไง combo นี้แต่ combo นี้ต้องมี dam เหลือด้วย
ต้องมี dam เหลือ
อ่ะเป็นยังไง
คือถ้าใครกลัวเรื่อง dam หมดหรืออะไรคุณก็สามารถเปลี่ยนจาก พวกดอที่มันบวกเกรดเป็นบอที่มันหงาย dam เนาะ
ยัดโซ่ไง dam อันนั้นจะได้คอร์สคืนเร็ว
ใช่ทีนี้
อ๋อหรือไม่ก็ PG หงาย dam ก็ได้แล้วแต่สะดวก
แต่
แต่ถ้าจะเล่น combo แบบอย่างนี้ก็ต้องเป็นตัวนี้เนาะเอามาหงาย dam เอ้ยเอามาเด้ง
ใช่ เทคทีนี้อันนี้ก็ คว่ำไหมคว่ำปุ๊บแดก
ปึ๊บมันตอนแรกมันโหวต9ป่ะ
โหวต9
พอมันกินปุ๊บมันจะโหวตลบตามตัวที่กินแล้วโหวตลบ 3แล้วก็เปิด top ปึ๊บ
ใช่ เปิด
โหวตลบ 0 แล้ว
โหวตลบ 0
<laughs> ก็เอาขึ้นมือไปไง
<laughs> เหลือ 6 ที่เทคใช้ได้อีกปุ๊บก็ใช้ไปทีนี้
ยังไงต่อ
นี่ เรามีสิ่งนี้ไง สมมติไปปุ๊บเรากินไปแล้วปุ๊บประกวด
ประกวด เฮ้ย
โอ้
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 แล้วกดเทคได้ด้วย
กดเทคฟุบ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 
แต่ว่าเราจะไม่ทำงั้นว่ะกดตัวนี้รัวๆเลยว่ะ5ครั้ง
ใช่ ไม่ก็กดนี้ก่อนปุ๊บเอาขึ้นมาเพื่อเป็นคอร์สไงทีก็ปุ๊บแดกปุ๊บโหวตลบอีก3ทีนี้อันนี้เลสอยู่แล้วบิวปุ๊บลบอีก3
เปิด โอ้
ทีก็ค่อยใช้นี่ไงเก็บ
เก็บ3เข้าไปในกอง
ว้าวโหวตลบ0
เท่ากับไดทิกเกอร์ ก็อย่างน้อยก็ได้ยิงอยู่ดี1แดมเนาะ
ถูกต้อง ว้าว
แล้วเป็นยังไง
ก็ ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร
เอามาใต้เปิดก็ได้ชิวๆ
<laughs> เอาไม่ได้เปิดถ้าเกิดว่าคิดว่าเราโหวตไม่ถึงไงแล้วเราก็เอาเป็นโหวตแค่3ก็ได้เพราะแวนลบ1แล้วก็โหวต 3
ใช่ ตัวนี้ยังไงก็เก่งอยู่ดีอะใต้เปิดก็เก่งถ้าแบบของในมือเรามีแต่ทิกเกอร์แล้วก็เล่นตัวนี้ก็ได้
ใช่
เล่นได้อยู่ดี
เราไม่มีเลียแต่ สิ่งที่ควรเก็บไว้แบบจริงจังเลยคือใบนี้กับ หาย
อันนี้ปะพระจันทร์ปะ
<laughs> อ่ะพระจันทร์เก็บไว้หน่อยแต่ว่าสำคัญเลย2อย่างนี้พอ
สองตัวนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะอันนี้ขุดได้อันนี้เอาไว้เก็บเกรด3พอเก็บเกรด3ปุ๊บอันนี้ก็ลงมาไว้ขุดต่อ
เก่งไหม
เป็นไง โว้
หมดยัง
หมดแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับ เทคนิคขั้นเทพกับช่องเจฟไฟในวันนี้เป็นยังไง
ก็อร่อย
อร่อยเท่เท่แล้วก็อร่อยด้วย
อร่อยแล้วเท่โอ้โหคุ้มค่าจริง
คุ้มค่ามากก็บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย